สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ ตามคนติดดินนะครับ ผมจะพาพี่ๆน้องๆไปดูอะไรนะครับ วันนี้นะอ่าพี่ๆน้องๆพี่เหล็กวันนี้พี่เหล็ก
สวัสดีครับ
อ่า
แฮ่
ชุดนี้ส่งไหนครับชุดนี้
มีนบุรีครับ
ลูกค้านี่ก็เป็นลูกค้าพี่ดีเหล็กนะครับ ตัวนี้
โอเค
อ่ามีพี่เขามีช่อง YouTube นะครับ
ใช่
YouTube ผากได้นะพี่เหล็กผากได้ช่อง YouTube
บ้านเสียงศิลป์ครับ
บ้านเสียงศิลป์นะครับอ่าชุดนี้ก็นี่ครับ
โอเค
เดี๋ยวผมให้ดูนะพี่
ชมใกล้ๆเลยครับนี่
อ่า ตัวนี้เป็นแบรนด์ของพี่ดีเลกเลยนะครับ ตัวนี้นะ
<laughs>
อ่า เป็นโลโก้เขานะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกคุณลูกค้านะครับ ลูกค้าจากทางไหนเนี่ยพี่เหล็ก
ลาดหลุมแก้วครับ
ลาดหลุมแก้ว
โอเค
ที่จะไปส่งนะเนี่ย
อ๋อที่ไปส่งมีนบุรีครับ
อ่ามินบุรี อ่า มันมีอะไรบ้างครับ แนะนำหน่อยครับ
มีตู้ sub bass active หนึ่งครับ
อ่าเดี๋ยวผมเป็นเรียนไวให้ อ่า
อ่า active หนึ่งหนึ่งใบนะครับ
ให้เลย active หนึ่งใบ
มิกเซอร์หนึ่งตัว
หนึ่งตัว แล้ว
คอลัมน์หนึ่งใบ
หนึ่งใบ
ร้องเพลงได้แบบสุขสันต์เลยครับ
ร้องนี่เราสามารถร้องคาราโอเกะได้ปกติเลยเหรอ
ปกติเลยครับ
อ๋อ ร้องปกติ
วันวันหน้ามีงบมาจัดตู้ไปเพิ่มอีกชุดหนึ่ง
อ๋อ เราสามารถ
มิกรองรับเรียบร้อย
รองรับเราเราสามารถเพิ่มแบบว่าเพิ่มเบสอ่า เป็นอีกใบเพิ่ม
ใช่ใช่ครับผมเราก็จะเพิ่ม
อ่า เพิ่มเป็นอีกใบได้ไหม
อีกหนึ่งชุดเลยแบบเนี้ยได้หนึ่งชุดเลย
ถ้าถ้าเราเพิ่มเบสมาอีกหนึ่งชุดมันยังมันยังเป็นอ่า
หนึ่งใบได้
mono อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ ยังเป็น mono อยู่นะ
ใช่ แต่ถ้าเราเพิ่มเพิ่มเป็น
พี่เหล็ก
Active อันนี้ Active ใช่ป่ะ Active ล่าง
ครับ
แล้วก็คอลัมน์บน เรามีงบคราวหน้าก็เพิ่ม Active ล่างอีกหนึ่งตู้คอลัมน์อีกหนึ่งตู้
อ๋อ
เป็นสเตอร์เลยซ้ายขวา
นี่ อ่า แนะนำแบบว่า อ่า คนที่กำลัง
เริ่มต้นชุดเริ่มต้นเลย
อ่าเริ่มต้นชุดเริ่มต้นเลยใช่ไหมเนี่ยครับอ๋อ
ชุดนี้ร้องเพลงแบบ
ราคาเท่าไหร่
ไม่ปล่อยไมค์เลย
ราคาเท่าไหร่พี่
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันไม่รวมส่งครับ
อ่า
อ่า
ไม่รวมส่ง
ใช่
ถ้าถ้าร้องนี่มันต้องมีไมค์ลอยไหมพี่เหล็ก
พรีเมียมเลย ก็จริงๆต้องมีแต่นี่ลูกค้าเขามีไมค์อยู่แล้วครับ
อ๋อถ้าถ้ามีไมค์ลอยเราต้องบวกค่าไมค์ลอยขึ้นไหม
ใช่ ถ้ามีไมค์เลยใช่ ไมค์เลยไมค์ลอยก็สี่พันกว่าบาทอะไรเงี้ย
อืม
ดีเลยร้อง
ตัวนี้เป็นคอลัมน์กี่ดอกเนี่ยพี่เหล็ก
ดอกสี่นิ้วหนึ่งตู้มีแปดดอก
โอ้
โอเค แล้วก็ตัวนี้มันก็มีสองเวอร์ชันนะครับ
ตัวนี้ สองเวอร์ชัน
มีใส่เสียงแหลม
ครับ
กับดอกล้วน
อืม พี่เหล็กแนะนำอ่าการ mix นิดๆหน่อยๆได้ไหม
ๆได้ครับ
อ่า อย่างเช่นเราปรับอ่าโซนยังไงนะพี่เหล็กมา
เสียบปลั๊กก่อนเลย
เสียบปลั๊กก่อนเลย <laughs> ขั้นตอนแรกคือใช่ไหมเราสามารถอ่า
ใช่ไหม ใช่
เล่นตัวนี้ก็คือง่ายๆใช่ไหมตัวนี้คือ
แล้วก็ ใช่ครับ
เซตนี้คือสามารถร้องคาราโอเกะได้แล้วใช่ไหมพี่เหล็กมาแนะนำด้านหลังได้ไหมครับ
ใช่ นี่เลยครับ
อ่า
สัญญาณที่ออกจาก mix ใช่ไหมครับ
ครับครับอ่า
มาเข้านี่ครับ Active หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
แล้วเราก็ต้องเปิด volume หนึ่งสองนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเสียงไม่ออก ใช่ไหมครับ
อ่า มี volume
แล้วก็ตัวมิกเซอร์
พี่เหล็กมามายืนยืนด้านนี้ได้ไหมครับเอา
ได้ครับแล้วก็จะมีมิกเซอร์ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวผม อ่า มิกเซอร์
แค่นี้เองไม่ยาก มี mix
อ่า นี่สายสายสัญญาณใช่ไหมครับ
สายสัญญาณจากมิกเซอร์
อ๋อ สายสัญญาณจากมิกเซอร์
ตัวเล็กจะตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็สองเส้นนี้แหละครับ
สองเส้นนี้ใช่ไหม
ใช่ มาเข้าที่ตู้
อ่า ตัวนี้
Active
Active
ใช่ วันนี้เรามีแค่หนึ่งเซต สายทั้งสองเส้นเราก็เข้าไปเลย
อ่า ตัวตัวนี้แล้วตัวนี้มันเป็นที่อะไรพี่เหล็กตรงนี้
อันนี้ก็จะพ่วงตู้แบบไม่มีเครื่องขยาย
อ่า
เป็นตู้ passive
passive อีกใบใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ อันนี้คือรองรับแล้วนะ
รองรับแล้ว
ใช่ แล้วตรงนี้นี่นี่เลยไม่
ครับ อ่า
เห็นไหม
ตัวนี้คืออะไรพี่เหล็กเนี่ย
พ่วงพ่วงขึ้นตู้คอลัมน์ครับ
อ๋อ ตัวนี้คือคือคือขึ้นกลางใช่ไหมกลางแหลมเลยใช่ไหมโอ้
เป็นกลางแหลมเลย ใช่ ต้องต้องออกทางนี้นะครับ อันนี้คือพ่วงตู้
อ๋อ
sub bass เพิ่ม
พี่เหล็กสอบถามอะไรนิดหน่อยนะครับ ถ้าถ้ามันเป็นแบบนี้มันมันเหมือนคอร์สดิจิตอลไหม
ใช่ครับ
มันเหมือนเลยใช่ไหม
เหมือนเลยครับระบบ
อ่า
ดี เอส พี ก็จะเป็นระบบดิจิตอล
โอ
ปรับเซต้ระบบผ่านคอมพิวเตอร์
ตัวนี้
ก่อนส่งงานก็
เซต
จะเซตเรียบร้อยไปใช้งานเลยคู่กัน
อืม
เสียงดีเสียงดี
สำ เสียงดี พี่เหล็กแนะนำหน่อยว่าเฮ้ยมันงบเริ่มต้นอย่างนี้มันโอเคไหม
ใช่ ก็งบงบในหมื่นเจ็ดเนี่ย วันหน้าเราก็
อืม
มีเงินเพิ่มเพิ่มตู้ได้ ก็อีกหมื่นกว่าบาทเหมือนกัน เราก็ได้แบบนี้อีกหนึ่งชุดเลย
มามาพี่เหล็กมาด้านหน้าเลย
ใช่ไหม
แนะนำเลยนะ
ใช่ไหม
ตรงนี้ก็เป็นของพี่เหล็กนะครับเป็นชุดคุณลูกค้านะครับก็
ใช่ แล้ววันหน้ามีงบเราก็มาเพิ่มอย่างเงี้ย
อ่า
อีกหนึ่งชุด โดยที่มิกเซอร์ใช้ตัวเดิม
มิกเซอร์ยังใช้ตัวเดิมได้
ใช่ แต่ก็ได้คุณภาพเสียง
ถ้าการเล่นมันมีบลูทูธในตัวไหมพี่เหล็ก
มีครับ มีบลูทูธมิกก็มีบลูทูธนะครับ
อ่า แต่ถ้าถ้าเราไม่อยาก อ่า ถ้าเรามี mix นี้เราไม่จำเป็นต้องใช้บลูทูธในตัวมันใช่ไหม
ใช่
เราต้องมาใช้ตรงที่มิกเซอร์
ใช่ครับ ใช้ที่ mix ก็ได้
อ๋อ เพราะว่ามันจะมีความ ไกลเลยแบบอ่า
เสียงดีกว่า เสียงดีกว่า
อาจจะยาว
อย่างน้อยๆก็ตัวมิกเซอร์เราเพิ่มเบสได้ ลดเบสได้เพิ่มกลางได้
อ๋อ
ลดกลางได้ เพิ่มแหลมได้
คือ คืออย่างน้อยๆเราต้องมีมิกเซอร์ เพราะว่ามีลูกเล่น่ที่เยอะขึ้นมาหน่อย
ใช ใช่
สามารถปรับเสียงได้ลดเสียงได้ใช่ไหม
ถูกต้องนั่นเลย
อ่า โอ้ขอบคุณครับผม
แต่ถ้าไม่มีมิกเซอร์ เปิดบลูทูธ
อ่า
มันก็ได้แค่เปิดเสียงกับหรี่เสียง
อ่า
ถูกปะ
ครับ
ความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ่า นี่นะครับก็
ถ้ามี mix เนี่ยจัดเลย
เป็น อ่า
ผิว
ตั้งนะครับ ของพี่ดิเรกนะครับเขาก็แนะนำแบบว่ารายละเอียดนะครับ แบบว่าเบื้องต้นนะครับ เป็นชุดที่แบบเบื้องต้นนะครับ อ่าพี่ดิเรกขอบคุณมากๆครับอ่าคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะอ่าขึ้นซ่องพี่เขาให้นะครับ
ๆขอบคุณครับ ครับ โอเค ได้ครับ ขอซ่องสวยๆนะครับ
อะไรนะพี่เรกนะ ชื่ออะไร
บ้านเสียงศิลป์ครับ
ปันยังศิลป์นะ
โอเค ไม่ค่อยได้ลง
YouTube นะครับ
แต่ก็ลง
<laughs> ไม่ค่อยได้ลงเนี่ยก็โอ้ยเขาขายดีมาก เดี๋ยวผมจะถ่ายอ่า
<laughs>
พี่เหล็กได้ยินข่าวว่าอ่าจะปิดอ่าบีพันไปใช่ไหม กี่ใบนะพี่เหล็ก
อ๋อใช่ครับ สิบสองใบครับ
อ่าสิบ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 ห้าหรือสิบแปดครับ
สิบแปดนิ้วครับ
อ่าสิบแปดนิ้วนะครับ โอ้ยส่งส่งพี่ไหม
ใช่ เขาน่าจะซื้อไปบริจาควัด <laughs> ล้อเล่น
มีส่งพี่ไหมมีส่งพี่ไหมพี่เหล็ก
<laughs> ก็ถ้าหลายๆใบมีส่วนลดครับ
นี
นี่
ส่วนลดก็มีเห็นไหมเห็นไหม
่ มีส่วนลดด้วยไง
อ่าพี่พี่น้องก็สนใจก็นี่ก็เป็นชุดเซตของพี่เขานะครับ ติดต่อเขาพี่เขาเข้ามาได้นะครับ
ใช่
เดี๋ยวผมจะขึ้นช่องพี่เขาให้อยู่ตรง
ขอบคุณครับ
ขวามือนะครับผมอ่าพี่เล็กอ่าขอบคุณมากๆครับ
โอเค บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ครับ